ก็โอเคนะครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง Free Flow CH เก่งแล้วนะครับก็วันนี้นะเราจะมาเล่นซาต้าผมใน Rov นะครับจากคลิปที่ผมบอกว่า Foreign นะผมเป็นอันนี้เป็นคลิปที่สามเนาะเออจากคลิปที่ผมบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมจะเล่นซาต้านะบินห้า stack โชว์อะไรอย่างนี้นะครับก็ผม ทอมทาชิลงไปก่อนแล้วนะครับขอโทษด้วยนะครับลืมไปว่าพูดไว้นะครับแล้ว เพื่อลงทาชิไปแล้วนะครับ ก็ไม่ลบแล้วกันนะเออเดี๋ยวพอที่คลิปผมก็บอกไปแล้วว่าทาชิตัวละครตัวที่สองจากที่เราลงกันในคลิปจากซีรีส์ Rov นะเออผมผมบอกในคลิปเองเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะครับก็ไม่ว่ากันแล้วกันเนาะเออ ไปซาต้านะเป็นตัวละครที่ผมเล่นเป็นไหมก็เป็นแต่ไม่ถึงขั้นโหด จะจะทดลองให้ดูว่าผมบินห้า stack ได้ไหม นะผมแต่ผมบิน แบบ cooldown ลดเหลือสิบลดเหลือศูนย์ไม่ได้นะครับผมทำไม่ได้คือผมทำลดได้มากสุดก็เหลือประมาณจากยี่สิบวิเหลือสี่วิอ่ะประมาณนั้นแหละประมาณสี่วิสามวิอ่ะประมาณนั้นนะครับที่ผมทำได้จริงๆนะ ผมเห็นใน TikTok เขาทำกันอ่ะให้ถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้บอกสูตรกันได้เลยนะผมว่าแบบเฮ้ยบินยังไงก็ได้นะครับบินยังไงให้ได้ร้อย stack ร้อย stack พอกไม่ใช่บินยังไงให้ได้ห้า stack แล้วได้ศูนย์นะผมศูนย์ cooldown ศูนย์ซีซีนั่นแหละเออ บอกกันได้นะครับไม่ว่ากัน เนาะ ก็จังหวะนี้ซื้อของให้ครบเลย เอ อมตะนะครับแล้วก็คลิปเลนปิดไป เอ ไอ อยู่นี้โอเคได้ละมา นี่ผมถ้าจะไม่ผิดอ่ะโอ๊ยโอ้โหแหลกว่ะแป๊บนึงนะ เนี่ยผมเห็นคนเขาทำกันอ่ะ ไม่รู้ใช่อย่างนี้หรือเปล่านะ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ เนี่ยผมทำได้แค่เหลือประมาณนี้นะ โอ้ไม่ อ่ะเอาใหม่นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ยผมทำได้แค่ประมาณเจ็ดวิเนาะไหนบอกไหนบอกสี่สามสองไงมะอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ อันนี้ผมจะจริงจังแล้วนะ ปึ๊บ ปึ๊บยิง ปึ๊บ เนี่ยอันนี้เหลือสี่วินะครับที่ผมทำได้ต่อไป อ่ะผมจะลองแบบ ห้า stack ของผมตามปกติแล้วนะ อ่ะบินไม่ขึ้นครับอ่า <laughs> บินไม่ขึ้นครับเอาใหม่เอาใหม่ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อายุสาม เฮ้ยใจเย็นดีโอ้โหอะไรมา เดี๋ยวเอาปั๊บแป๊บ เอาปั๊บเอาปั๊บดิปั๊บปั๊บเรียบร้อยได้ละ โอเค เฮ้ยในบอกท่านผู้ชมว่าบินหน้าได้ไง เอาใหม่เอาใหม่เราไม่จริงจังไงเออใช่ไหม อะไรนี่บินแค่สามเอง ฮัลโหล นี่มันบินแค่สาม เริ่มไม่ดีแล้วฮะ <laughs> เริ่มไม่ดีแล้ว ปึ๊บ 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 นี่ก็สี่เองลูก โห ด้วยความที่ไม่ได้จับซาต้านานด้วยมึงเนี่ย นี่แค่สาม อืม หัวร้อนกับตัวเองนะเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เราบอกว่าเราจะทำใช่ไหม สามเองลูกเอ้ย นี่มันก็สามเอง พวก พวกกิดกิดกงกิดงายไกลหงิดนี่ทำได้ไงวะ เขาเป็น pro player เนาะ เออ อ่ะได้แล้วฮะ ห้า stack โอเค เอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง เมื่อก่อนอ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าเมื่อก่อนผมบินยังไงนะครับผม เมื่อก่อนอ่ะ ผมบินได้แค่สี่ ก็คือบินอย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลย นี่ อ่ะ นี่มันห้านี่ว่ะ บินสี่โว้ย เนี่ย ผมบินอย่างนี้เลยเว้ย เมื่อก่อนอ่ะ พออยากบินสี่บินได้ห้าเฉยเลย อะไรวะ เนี่ย เมื่อก่อนผมบิน ผมบินอย่างนี้เลยครับ แบบไม่สนด้วย สองหนึ่งปุ๊บ ก็บินเลยอ่ะ ง้อเป็นศูนย์เอาไม่ใช่ เปิดคูลดาวน์อีกไอ้บ้าเอ้ย เอาไหมเอาไหมเอาไหมมา อีกรอบนึงนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย เมื่อกี้บินไม่โดน skill หนึ่งว่ะ เอาใหม่ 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 คนเราไม่ผิดพลาดกันได้นะครับทุกคน อืม บางทีก็ไม่เข้าใจ skill ของซาต้านะครับ ว่าเองต้องการอะไรจากสังคมวะ สามเองเพื่อน เอาใหม่ซิ ปึ๊บ ปึ๊บ หันกลับ ปึ๊บ หนึ่ง พออยากบินห้า บินได้แค่สี่ พออยากบินสี่ บินได้แค่ห้า เออเว้ย ดีนะ อ่ะ เนี่ย ได้ห้าแล้วฮะ ประมาณนี้เนาะสำหรับซาต้านะ ก็ถ้าบินห้าไม่ได้บินพลาดบินอะไรกันนะครับ เตะเตือนกันได้ เฮ้ยพี่มันต้องบินอย่างนี้นะพี่ เฮ้ยน้องมันต้องบินอย่างนี้ มันถึงจะเท่ มันถึงจะดี มันถึงจะได้สูตรกูดาว บอกกันได้นะครับ คอยอย่างเดียว ห้ามด่ากันนะจ๊ะ เออ เพราะว่าทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับ ก็ เออ นะ ไป ก็หนึ่งหนึ่งพอแล้วกัน คลิปอัดมาหกนาทีแล้ว ช่วงนี้ก็ผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นนะ ก็จาก สิบ สิบสองมั้งนะ สิบสอง สิบเอ็ด ไม่รู้จาก สิบสอง สิบสาม เนี่ย เพิ่ม เพิ่มมาเป็น สิบหก แล้วก็ขอบคุณกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนเลย ที่กลับมาติดตาม หรือว่าอาจจะเป็นคน คนเก่ากลับมาติดตาม ก็ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่กลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ เออ ไป บอกว่าซาต้าก็ต้องซาต้าครับ อืม ทุกคน ไปกันเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เราจะตัดช่วงนี้ตัดตอนรอออกนะ ไป เราเจอเป็นตัวอะไรกันครับเนี่ย เรามาดูกันเลยมา เจอเอลซูครับ เออ ดีดีดี เพราะว่าตอนที่แล้วนะผม ผมเล่นไปสองแมตช์ผมเล่นเอลซูนี่แหละ เล่นกับน้อง อีกตานี้ก็จับคู่หนึ่งหนึ่งครับ เจอสาวด้วย เจอสาว เจอสาว <coughs> จะต้อสาวอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ต้อไม่ได้ครับ ผมเศร้ามากเลยครับ ใส่ ใส่ ตัดต่อเลย ใส่เศร้าด้วยเด้อ ผมโต๊ะสาวไม่ได้ ผมโต๊ะสาวไม่ได้ครับทุกคน มาดิ โอ้ย โอ้ย ว้าว เฮ้ย เอาแตกนะ อย่าทักมาตอนนี้ เอาแตกนะ ฟิกเกอร์ ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย หนึ่งคิว อู้ อย่าทักมาตอนนี้ครับ ช่วงอัดคลิปอยู่นะจ๊ะ เพื่อนห้ามทักมานะจ๊ะ อ่า คือพี่หลายๆคนนะทำคลิปอะผมไม่รู้ว่าเขาปิดแจ้งเตือนไหมนะ แต่ผมว่าน่าจะปิดนะครับ คือคลิปส่วนใหญ่ที่เขาทำกันอะ คนทักมาไหม ไม่มีครับ ช่องผมนี่แหละครับ ทักมากัน โอ้โห ตอนอัดคลิปนี่ทักจริงๆนะ อะไรยิงผ้าอะไรหนุ่ม ฮือฮือฮือ มาดิ ก็มาดิครับ อืม ก็มาดิ อืม กลัวไหมล่ะ อืม อะไรก่อน อะไรก่อน บุมติ๊กมา เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยิงโดนผม เดี๋ยวบินใส่นะ เดี๋ยวบินใส่เลย ขอสักสาม อ๋อ สามถึงสี่ตัวแล้วกันนะ อุ้ย ยิงใส่มันโดนสโลว์ด้วยนี่หว่า นี่ไง อุ้ย เจ็บอยู่ เจ็บอยู่ โอ้ย ไม่โดนเพื่อน โทษทีงงตักเลย โอเค มา เอาเลยแล้วกัน โอ้ว้าวครับทุกคน โอ้ว้าว ไม่ไม่ทำไมรู้สึกว่าเน็ตแหลกจังๆเลยอ่ะ เมื่อกี้รู้สึกบินห้าได้นะเพื่อน ทำไมเพื่อนทำกับเราอย่างนี้ล่ะ ไม่ดีเลยนะ ถ้ามีเสียงรถเสียงอะไรขออภัยบ้านผมอยู่ติดถนนเลยนะครับ ก็อาจจะมีเสียงรถคนแต่งทงแต่งท่อดังอะไรเงี้ย สำหรับผมไม่เท่ น่ารำคาญนะครับ ผมเพราะเป็นเด็กเรียนไหมก็พอสมควร แต่ก็ไม่ได้แบบ ผมผมเป็นคนที่ไม่ชอบรถอะไม่รู้ทำไมนะคนอื่นเขาแบบเฮ้ยเออแต่งดูดีแบบรถเท่นะเว้ยอะไรเงี้ย แต่ผมไม่ว่ะ บินห้าจบแตกปับเรียบร้อยเฮ้ยทำดีทำดี ตีป้อมก่อน ตีป้อมตีป้อม เขาวัดกันที่ป้อมกับน้องๆลืมใส่เสียงอีกนะครับขาอภัย นะจ๊ะ นะจ๊ะเลยนะจ๊ะ เอามาถึงออกกันเวทแล้วครับอืมชัดเจน ชัดเจนเลยทีเดียวว่าการเวทต้องมาอะไรเงี้ย ทำไมทำไมจะวัดปะล่ะมาดิ มาดิครับมาดิครับ มาดิครับ มาดิครับมาดิครับ มาดิมาดิมาดิจะวัดไหมล่ะจะวัดเปล่า เฮ้อ อุ้ยสิบนาทีเองอ่ะอ่ะสักสิบสองนาทีละกัน อาจจะเจอตัวที่เราแบบเข้าทางเราด้วยแหละส่วนหนึ่ง เดี๋ยวตอนท้ายเกมตอนเราใกล้จบนะครับผม เราจะออกเป็นอโพคาลิปมาเพื่อจบป้อมให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อไม่คลิปยาวเนาะเออ นั่นแหละออกอโพคาลิปมาเพื่อการนี้แหละเออนะครับใส่เสียงขำด้วยเด้อ ตัดต่อเอ๋ย <laughs> คนตัดต่อลำบากกูอีกแล้ว เฮ้ย ซ่อนทำไมเฮ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยเอาเหลืองนะนี่อุ้ยเอาเหลืองนะนี่ อุ้ยแตกนะนี่อุ้ยแตกนะนี่ <laughs> โคตรเลยอ่ะ เราจะบอกเขาไปว่า ทำดีแล้ว มหาวิทยาลัยเพน โอเพนนี่เพนนี่อะไรเพนนี่จากเรื่องนารูโตะหรือเปล่าหรือเพนแบบเพนใน Rov นี่ นะเออหรือเพนใน Rov นะครับ ไม่รู้ไม่รู้ ว่าเขาไม่คุยกับเราเลยว่ะทุกคน ผมรู้แล้วทำอะไรให้คุยกับเขาได้นะผมอัดคลิปนะ รับรองเขาคุยแน่ เชื่อไหม เชื่อผมสิ ต้องเชื่อแล้วหรือเปล่า นั่นไงบอกแล้วต้องคุย ติดตามด้วยครับ <laughs> จังหวะนี้ติดตาม ด้วยครับ บอกแล้วเขาต้องคุยกับผมเพราะผมบอกว่าอัดคลิปว่า เขาไม่รู้หรอว่า วาย ที คือย่อมาจาก รู้ใช่ไหมชื่อช่องอะไร ชื่อช่องอะไร โอ้ยคุยกันสนุกถูกปากถูกใจไอ้บ้าเอ๋ย ไม่ครับ บนหัวเลยบนหัว โอเคป่ะ โอเค นี่อัดคลิปนะ เออ เราเราใช้ Rov นะผม เราใช้ Rov เป็นตัวช่วยในการที่ทำให้เรานะครับ ดังขึ้นนะครับ <laughs> น่ะเห็นไหมทักกันมาแบบไลน์เด้งอีกแล้วอ่ะ คือแบบ คนอื่นเป็นกันไหมอ่ะ คือผมเป็นนะ ก็แบบไม่เข้าใจว่าทำไมอ่ะ โอ้ยนี่ก็จังเลยเว้ยเฮ้ย เอาสักทีดีไหมฮะหืม เฮ้ยเชี่ยบินไปขึ้น เฮ้ยอ้าวอู้อ้าวอู้อ้าว อู้อู้อู้ตายแล้วกูเออ เรียบร้อยหนึ่งตัว <laughs> คือซาต้าสำหรับผมนะ บินไม่ขึ้นเท่ากับกระจอกนะครับ ผมบอกเลยว่าซาต้าบินไม่ขึ้นคือ กากเดนมากนะครับแบบสู้ใครเขาไม่ได้เลยนะสำหรับซาต้านะครับ แบบ ปกเปียกอะแบบทำอะไรใครไม่ได้นะครับก็ นั่นแหละ ก็ต้องจบคลิปละ เออ คลิปยาวละ อะไรอย่างนี้ มาเพื่อน มาโดนเราสักตัวมา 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 เรียบร้อย เรียบร้อยหนึ่งตัวจู จี จี ครับ ใน YouTube นะ โอเค ปิ้ว ปิ้ว ได้เพิ่มอีกตัวด้วย <laughs> จี จี ครับผม ก็เป็นไงบ้างล่ะครับผมสำหรับซาต้านะ คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมเป็นคลิปที่สามนะสำหรับ Rov นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่อง Free Flow CH กันด้วยนะครับผม อ่า เป็นกำลังใจกันนะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม